สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับเกร็ดความรู้เกมจ้า คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงวิธีการสมัคร Capcom ID กันนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมา เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผม จะบอกคุณผู้ชมว่าในวันที่ 8 เมษายนนี้ เวลา 13 นาฬิกาถึงวันที่ 11 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย Resident Evil Reverse เนี่ย จะให้เล่นตัว Open Beta Test หรือตัว OBT ครับผม ทีนี้ประเด็นคือถ้าคุณผู้ชมจะเล่นเกมนี้ได้เนี่ย เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ คุณผู้ชมต้องมี Capcom ID ในการเข้าไปเล่นตัว Resident Evil ตัว Reverse ด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัคร Capcom ID กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า อันดับแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยครับผม ซึ่งชื่อ URL เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description นะครับ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ดังกล่าวที่ผมใส่ไว้ใน description เนี่ยเข้าได้ทางบน PC หรือบนมือถือก็ได้นะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยครับผม แต่ถ้าเป็นมือถือเนี่ยหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันได้แหละครับ เอาเป็นว่าเรามาฟังขั้นตอนการลงทะเบียนหรือสมัคร Capcom ID กันเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมกด Sign up ไปเลยครับผม นี่ฮะพอกด Sign up ปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมสังเกตที่ตรงข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่า your@example.com กับ your password อยู่ ให้คุณผู้ชมใส่อีเมลและ password ลงไปครับผม โดยจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลและ password ที่ใช้กับ ID PSN หรือ ID Steam นะครับ คือคุณผู้ชมอาจจะมีอีเมลสำรองเนี่ยคุณผู้ชมก็ใช้อีเมลสำรองเนี่ยใส่ลงไปเลยก็ได้ เสร็จแล้วทีนี้รวมทั้ง password ด้วยครับ password นี่คือคุณผู้ชมคิดขึ้นมาใหม่เลยก็ได้ครับผม ประมาณนี้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะลงทะเบียนนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่อีเมลของเราเลยครับ หลังจากที่เข้าอีเมลของเราแล้วนะครับนี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ มันจะมีข้อความจาก Capcom ID ส่งมาครับผม เสร็จแล้วทีนี้ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปก็จะขึ้นเป็นข้อความแบบนี้ครับ ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ตรงนี้เข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปนะครับ นี่ฮะ เท่ากับว่าตอนนี้เรา verification อีเมลที่ใช้สมัคร Capcom ID เรียบร้อยแล้ว จากนี้นะครับคุณผู้ชมต้องมากรอกข้อมูลของเราครับผม ซึ่งวิธีการกรอกข้อมูลนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกไปที่ go to the user information entry screen ครับ ตอนนี้คลิกเข้าไปแล้วจ้า เสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็ใช้ชื่อที่เราต้องการเลยครับคุณผู้ชมตั้งชื่ออะไรก็ได้ไม่เกิน 16 อักษรนะครับ อย่างเช่นกรณีผมเนี่ยก็คือจะเป็นโซจิ86อะไรประมาณนี้พอตั้งชื่อเสร็จปุ๊บนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกประเทศที่เราต้องการนะครับโดยส่วนตัวผมเลือกเป็นไทยแลนด์ละกันนะครับ นี่ฮะผมเลือกไทยแลนด์ จากนั้นให้คุณผู้ชมใส่วันเดือนปีเกิดของเราลงไปนะครับ ขอแนะนำว่าควรใส่ตามความเป็นจริงนะครับ แล้วก็เลือกเพศครับผมนี่พอเลือกเพศนะครับ ก็จะมี male กับ female คุณผู้ชมเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ว่ากันไปนะครับเอาประมาณนี้ครับผม โอเค พอใส่เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างจะเจอคำว่า continue ให้คุณผู้ชมเลือก continue ไปเลยครับ พอกด continue มาละมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เพื่อเป็นการยืนยัน confirm ว่าข้อมูลที่เรากรอกเนี้ยถูกต้องหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่ถูกต้องให้คุณผู้ชมกดไปที่ edit ตรงนี้ครับ แล้วคุณผู้ชมไป edit profile ใหม่ได้เลยครับผม เสร็จแล้วทีนี้หลังจากที่ edit profile เสร็จปุ๊บนะครับ ให้กด continue พอกด continue ปุ๊บ ก็จะกลับมาที่หน้าจอแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราใส่โปรไฟล์ตามที่เราต้องการเนี่ยครบ 100%ละ ให้คุณผู้ชมกด confirm ตรงนี้ครับ นี่เรียบร้อยครับผม เท่ากับว่าคุณผู้ชมได้สมัคร ID Capcom ID ไว้ 100%แล้วนะครับผม โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของวิธีการสมัคร Capcom ID เพื่อที่จะเข้าเล่นเกม Resident Evil Reverse นะครับผมวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้ ผมถ่ายเมื่อวันที่ 6 เมษายน ปี 2564 เป็นวันที่คุณผู้ชมสามารถไปโหลดเกม Resident Evil Reverse เก็บไว้ในเครื่องได้ ทั้งของ Play 4 และ Steam แต่ประเด็นคือหลังจากที่ดาวน์โหลดมาละ ยังไม่สามารถเข้าเกมได้ เพราะมันขึ้นเตือนว่า ตอนนี้กำลังซ่อมแซมหรือว่ากำลัง maintenance อยู่ จนกว่าจะถึงวันที่ 8 เมษายน เวลา 13 นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทยนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเมื่อนั้นเนี่ยในวันที่ 8 เมษายนในช่วงหลังจาก 13 นาฬิกาไปละ เรามาว่ากันอีกทีนะครับว่าหลังจากที่สมัคร Capcom ID ไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะเข้าเกม Resident Evil Reverse ได้อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวมันนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ โอเค ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับรายการเกร็ดความรู้เกมจ้า สวัสดีครับ